ครับผมช่องเฮียบอยหมูสดนะครับ มื้อนี้ผมมากินก๋วยเตี๋ยวกับพี่มานาหลังจากที่พาเพื่อนไปเที่ยวเอ๊ะเป็นเจ้าบ้านเนาะอยู่กุลคำนี่ไปเบิดคู่หมองคู่แจ อืม อืม พาไปเที่ยว ไปบ่อเกลือก็ไป ไปเบิดคู่หมองคู่แจ อืมไปฮอดเบิ่งกันอ่างเก็บน้ำบ่พาเพิ่นไป มาบางอย่างเดี๋ยวเพิ่นก็เลยพากันมาแวะกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ร้านแซ่บร้านดังร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามอ โอ้โหแซ่บหลาย อืม ได้แซ่บกินก๋วยเตี๋ยว
แซ่บครับ
แซ่บร้านนี้ผมแนะนำเพิ่นก็เลยพาเพิ่นมา
มื้อนี้
ผมไปกินน้ำสด
เพิ่นว่าร้านนี้มื้อนี้แซ่บหลายเพิ่นว่า
อืม
เป็นร้านแนะนำของกุดเรือคำเลยเดี๋ยวตำบลกุดเรือคำเนี่ยร้านหน้ามอเนี่ยอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ่า
เลยมากินแซ่บสมคำลำลือหากินก๋วยเตี๋ยวเซ้งอ่ะ
อ๋อ เออ กินอะไรไปกินกาแฟครับ
เดี๋ยวคันไปกินอาหารตามสั่งมันว่าอาหารตามสั่งก็แซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บอาหารตามสั่งก็แซ่บแต่มื้อใหม่มาเฮาจังสิมากินอาหารตามสั่งแต่ว่ามื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวซะก่อน
เออ เออ
อืมมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะ
ขอท่าขอท่า
ขอทาแซ่บ
เนี่ยผมสดเนี่ยเผื่อบักใหญ่ครับพี่น้อง เผื่อบักใหญ่สดน้ำจนสิหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
นั่งซวยๆอยู่เนี่ยนะ
เออ
ก็กินไปเว้ากันไป
โอ้
หัวนัวหัวม่วนตัวเตี๋ยวก็แซ่บฮะ
อืม อ่า
นะเนี่ยกับสั่งกาแฟสดมาสั่งนมสดมากินคนละแก้ว
อ๋อ อืมแซ่บครับ ก๋วยเตี๋ยวก็บ่แพงดอกหมูมันขึ้นเนาะถ้วยละห้าสิบบาทอันนี้ก็แก้วละสี่สิบบาท มันปัน อืม กาแฟสด โอ้เป็นยังไงก็ฝากช่องไว้ในเด้อพี่น้องกวงไปกันนะ
ใครบอกแล้วโย
อืม
เป็นยูทูบเบอร์บ่ลงคลิปบ่ถ่ายคลิปพาข่อยไปเที่ยวแห่งเราบ่ถ่าย
<laughs> พาไปพาไปเที่ยวซื้อแต่ก่อนมาถ่าย
เออ
ก็เลยมาถ่ายอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละโอ้
เราได้บอกว่าถ่ายแม่
อืม
ก็เลยให้เราเราก็เลยถ่ายอ่ะ
อืม
บ่ลงคลิป
เป็นอยากอยากอยากเป็นที่เพิ่น
เอาแต่ว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้คนขึ้นเท่าไหร่
สี่ร้อยกว่า
เอาขึ้นมาคราวเดียวเองนะ
จากกสิได้มานำจากสองพี่มานานบ่หรือจังไดพี่น้อง เอฟ ซี เจ้าเพิ่นแหน่เพิ่นก็มาหาข่อยนำแหน่หั้นนะขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นมากดติดตามให้พอหาก็เปิดใหม่ได้
ครับ
สองสาม มื้อนี่ เดี๋ยวขึ้นได้ สามสี่ โลโอ้ดีใจหุ่มๆข่อย หาแล้วเที่ยก็ร้อนแน่นอนอยู่กันนะ สามสี่ ทุ่มลุกมาเข้าห้องน้ำหรือหาเที่ยก็ตีสองตีสามเปิดเบิ่งก่อนนะก็ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นขึ้นสองคนแล้วหาแล้วเนี่ยตื่นเช้ามาบ่เฮ็ดหยังลอยเบิ่งแต่อัน
คอยไปเบิ่งมื้อเช้าของเจ้าขึ้นอยู่ประมาณ
ผู้เพิ่นติดตาม
ร้อยกว่าคนเนี่ยขึ้น
เออร้อยกว่าพอกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นี่ขอยตกใจเลยเมื่อเช้านี่ ขึ้นสี่ร้อยกว่า
ฟ้า
โอ้ยขอบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นกดติดตามก่อน ก็มีกำลังใจหั่นนะเออทำไมเฮาเฮ็ดไปแล้วมื้อนึงอยู่อยู่สามคนสี่คนห้าคนโอ้ยมันก็จังไงเนาะแต่ก็สู้คือไปไปเรื่อยๆหั่นล่ะแต่ว่าเปิดเบิ่งมายายกินก๋วยเตี๋ยวเห็นบ่ตกใจเปิดให้เจ้าเบิ่งมากินสี่ร้อยป๊าดดีใจหุ่มๆอยู่ก่อน
เออ ข้าวเดียว อืม อืม ปานฮู้ว่าข่อยมากับกับเจ้า
แม่น
แม่นบ่
แม่น
ว่ามื้อเช้าไปถ่ายเจ้าอยู่หน้าบ้าน ส่องฟังทางนี้ไปถ่ายเจ้าอยู่หน้าบ้านมื้อเช้า
อืม บ่
อืม
โอ
ลงไป้สามคลิปอยู่เด้กับอืมเพชรสมรทีวี
บ่ อืม นั่นแหละ ก็เลยไปกินน้ำกันเดี๋ยวมานำกันเนาะ อืม
โอ้แซ่บๆ
แซ่บ
นี่ละฮะมาแล้วก็หาอยู่หม่องไหนแซ่บๆอ่ะนี่แหละต้องถามคนในพื้นที่เด้
อืม
หม่องแซ่บหม่องนัวนี่ก็ต้องถามคนในพื้นที่นะครับ
อืม
จังสิได้กินของแซ่บนะครับคันไปบ่ถือหม่องไปบ่ถือนี่ก็บ่ได้กินนี่พี่น้อง
อืม
นี่ฮะ ก็เลยนี่แหละให้เพิ่นพาไป
อืม
มื้อนี้ไปท่องไปเที่ยวกันไปหาเลาะเบิ่งอ่างเก็บน้ำเนาะ
อืม
ของที่เป็นถือว่าเป็นเส้นเลือดของกุดเรือคำ
กุดเรือคำครับ
แล้วก็อีกตำบลหนึ่ง
อ
นะสองตำบลนะแล้วก็
ืม
ไปดูการผลิตเกลือนะครับ
อืม
ผลิตเกลือนะครับโอ้แบบเกลือสินเธาว์แบบ เกิดมาไม่ค่อยเห็นครับพี่น้อง
อืม
อายุสี่สิบกว่าก็เคยเห็น
อืม อืม
การผลิตเกลือเนาะแต่ว่าแต่ว่าต้องอาศัยความชำนาญนี่
แม่น
ไม่ว่า ทำต้มน้ำแล้วก็คือทำยังไงอย่าให้เราตกไปในน้ำบ่
อืม มัน แม่นมันร้อนเดะอืม คือเราบ่เคยต้มเราไปอยู่จั่งซั้นก็บ่ได้เห็นบ่ขนาดเราขึ้นไปเราไปยืนอยู่ข้างมันซื่อๆก็เรา
อาย
สิบกว่านาทีก็ยังอยู่บ่ได้แล้วอายมันร้อนมันหายใจฝืดเนาะมันแน่นหน้าอกขึ้นโลดร้อนบ่แม่นคนจะขึ้นไปต้มก็ต้มได้เดะ
อายน้ำมัน อายน้ำมันขึ้นอืม ร้อน อืม
เขาให้วันละห้าหกร้อยเดะนี่คนงานน่ะ
บ่
แม่น
โอ้ยบ่
อืมนี่นะคืนคือเขาเอิ้นเป็นหม้อบ่หรือจั่งใดบ่รู้เป็นพันพู้นล่ะไปอืมเขาเอิ้นเป็นวิกบ่จั่งใดข้อยบ่รู้จักต้มเป็นหม้อ
บ่ครับ ต้ม ทำยังไงครับเคยได้ยินข่าวว่ามีคนตกลงไปเหรอ
แม่นมีคนตกลงไปผู้หญิงแถวบ้านจำปานี่ล่ะ
บ่
อืมเพิ่นเพิ่นก็สิซาวอันคือข้อยว่าจับเข่งแล้วหงายหลังลงหั้นลงไปในน้ำนี่
น้ำมันร้อนนะ
แม่นมันร้อนเปื่อยเบิดพู้นแหล้วแต่ก็บ่ตายดอกหวาเห็นเขาเจ้าว่าจั่งใด
โอ้ โอ้ก็ถือว่าพิการนะครับบ่ตาย
แม่นมันลอกออกหนังมันลอกขนาดเราน้ำร้อนเราโป้งใส่ซื่อๆเราก็ยังพอแรงแล้วก็ถือสิตกลงไปในหม้อนั่น
น้ำอันนี้น้ำเกลือเนาะ
แม่น
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ตกลงไปน้ำเกลือพู้นล่ะ
ต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็ความระมัดระวังเนาะ
แม่น
สายแอปนาก็ไปกับอ่าเสี่ยบอยก็ไป
อืม
ถ่าย แต่ว่าเราก็ไม่เข้าไปถึงขั้นว่าต้องไปดูขั้นตอนการจกเกลือขึ้นอ่างเนาะ
แม่น แม่น
คือดูกลางๆเพราะว่าก็เน้นความปลอดภัยด้วยแล้วก็ เน้นความปลอดภัยเราเป็นหลักแล้วก็
แม่น
ดูวิธีของชาวบ้านนะถือว่าเป็นภูมิปัญญาบ่บ่อเกลือเนี่ย
อืม แม่นภูมิปัญญาบ่อเกลือเป็นแหล่งอุตสาหกรรม
ภูมิปัญญา เป็น
อืมแหล่ง
รายได้ของชาวบ้านด้วย
รายได้ของชาวบ้านอะอืม
ของที่นี่
อืม
เพราะนอกจากการทำนาแล้วก็ ก็นาเกลือนี่แหละบ่อเกลือนี่แหละเนาะ
อืมบ่อเกลือนี่แหละอืม
ส่งขายไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงกรุงเทพเห็นเห็นลุงเขาบอกว่าเจ้าของโรงเกลือเขาบอกว่าส่งกรุงเทพเป็นหลัก
กรุงเทพ กรุงเทพแล้วก็ไปพุ่นเด้แถวพู้นแถวมุกดาหารอุบลราชธานีไปเบิดเด้อนี่เกลือนี่นะ
เออ เออส่ง
มันมีคนมารับ
ตามหัวเมืองต่างๆ
ตามหัวเมืองต่างๆนั่นแหละบ่อเกลือไปเบิด
เห็นแล้วอลังการมากทุกคน แล้วก็ฟืนเนี่ยเขาก็ใช้ไม้ยางพารา
ไม้ยางพารานี่มะ
ที่มันแก่แล้วก็ตัด
ไม้ยางมาจากพุ่นเด้บึงกาฬ
เออจากบ้านค่อยบึงกาฬนะครับ
อืมทางบึงกาฬ
นะเพราะว่าที่นู่นก็จะทำสวนสวนยาง
อันที่เราเห็นนี่คือคืองามันที่เขาลิออกลิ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 กิ่งก้านมันน่ะไปที่เอามาต้มให้น้อยๆนะ
สวนยางเป็นหลัก อืม
อืมแต่ถ้าต้นมันเบิดเจ็ดแปดปีแล้วเขาก็ตัดทิ้ง
ครับ
อืมนั่น
นั่นแหละไปรอบบอกว่าโอ้เด้ออลังการงานสร้างพี่น้องถ้าเบิ่งได้คลิปข่อยเด้อ
อืม อ่า
บ่ได้มื้อนึงมื้อนึงก็สิปล่อยให้เบิ่ง หาโอกาสก่อน
มันหาโอกาสก่อนเออ
นะ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นจัดต่อแล้วก่อนเพิ่นจักสิลงให้คลิปเนี่ยโอ้อลังการถ่ายบักครึ่งชั่วโมงพุ่นเนาะ
นั่นแหละ ความยาวชั่วโมงกว่าๆสี่สิบนาที
บ่ สี่สิบนาที
แต่จะผมจะบันจะตัดต่อให้เหลือสักยี่สิบ
อ
น่าจะยี่สิบื
ม
ยี่สิบยี่สิบห้าเนี่ยได้อยู่
อืมอืมอืม คลิปครับ ติดตามเพิ่นเบิ่งนั่นแหละครับ อยู่ในช่องเพิ่นนี่แหละมานาสตอรี่
ก็จะเอาเอาเฉพาะช็อต
ช็อตเด็ดๆอ่า
ที่เด็ดๆนะ เด็ดๆนะที่อยู่ในบ่อเกลือเนี่ยที่น่าสนใจน่าติดตาม
อ่า อยู่ในบอกเกิน อ่า
เอามาเอาเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำ
อืม
ขัดมาขัดมาภาษาบ้านเท่ากับเอาเนื้อเนื้อบ่เอาน้ำนะ
แม่นๆครับ อู้ไปนำกันนี่แหละเพื่อจะได้ชมคลิปเด็ดเด็ดเด็ดคลิปที่ผมพาพี่มานาไปถ่ายอยู่บ่อเกลือเดี๋ยวให้เพิ่นตัดต่อแล้วคักๆก่อนเพิ่นจะเอาลง
ไม่พี่น้องเลยส้มในเบิ่งกัน นะอืม ครับ แล้วก็คลิป คลิปอันห้วยห้วยอันห้วยอ่างเก็บน้ำ
อ่าง อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำมีคลิปนึงก็น่าสนใจ
อืมอ่างเก็บน้ำ นะแต่ว่าอันบ่อเกลือเกลือเกลือตากนะเดี๋ยวจังมือเดี๋ยวแดดออกนี่เขาจะไป
ครับ ครับ
มันจะสิงามถ้าแดดฟ้าครึ้มๆแบบนี้ไปถ่ายมันสิบ่คักเด้
มันจะสิงาม มันสิบ่คักบ่
เอออันอายุนะเพราะว่ามันเป็นเกลือตากเด้
เออ
แม่นน้ำมันหงอยู่เดี๋ยวนี้อ่าต้องเป็นแดดให้มันแห้งมันจะเห็นเกลือผลึกเป็นเป็นผลึกเกลือขึ้นอยู่นั่นน่ะอืมไปต้องยามแดดเมื่อใดแดดๆแล้วสิพาไปอันที่เขาไปเบิ่งนี่คือเกลือต้มอะนะมันสิมีบ่องเกลือตากพร้อม
อ๋อ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับของชีวิตจริงๆถ้าใครไม่เห็นขั้นตอนการผลิตของชาวบ้านเนี่ยต้องมาดูนะครับ
อืม
ต้องมาดูต้องมาชมต้องมาเห็นหรือว่าดูผ่านช่องก็ได้มานาสตอรี่เนาะ
อืม
มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านอ่ะคือเกลือเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณนั่นบอก
แม่นแม่นแม่น
สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีเกลือเท่ากับมีทองนะเพราะว่าเกลือเกลือมันหายากกว่าสมัยก่อน
แม่น แม่นเกลือมันหายาก
อืม
แต่ก่อนบ่องเขาเจาะเกลือก่อนสิได้เป็นบ่อเกลือที่แรกๆแรกๆฝรั่งเนี่ยเขาจะมาหาเจาะแต่เขาเจาะเจาะน้ำอืมมาเจาะน้ำเขาสิใช้น้ำบ่ที่ใดบ่รู้แต่สมัยแต่แต่ก่อนเนาะข้อยได้ยินผู้เฒ่าเว้า
โอ๊ต มึงนี่บ่
แม่นเขามาเจาะน้ำเจาะเออเจาะน้ำกินแล้วน้ำหยังเงี้ยฝรั่งเขามาได้ที่แรกๆเนี่ย
ดอกเอาน้ำ อ๋อ
มาอยู่บ้านเขามาเจาะเจาะลงไปแล้วกินบ่ได้น้ำนะมันเป็นเกลือ อืม
<chuckles>
แม่นมันเป็นเกลือบัดนี้ไทบ้านก็เลยไปเอาน้ำอันนั้นมาต้ม
เออ อ๋อ
ต้มใส่หม้อเขานี่ล่ะ <coughs> เอามาต้มต้มไปต้มมาแล้วน้ำมันแห้งบัดนี้
เออ
แห้งแล้วมันไปเค็มมันมีอันขาวๆขูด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 เบิ่งอยู่ในหม้อแล้วเป็นเกลือบาดนี้โอ้ย
อ๋อ อันนี้คืออันนี้คือความเป็นมา
เอออันนี้เขาก็เป็นมาขอได้ยินผู้เฒ่าเว้ากัน
อืม
ฝรั่งมาเจาะทีแรกบ่ได้ตั้งใจที่มาเจาะฝรั่งเขาเจาะเอาน้ำเขาเจาะน้ำประปาเจาะน้ำนั่นนี่ล่ะอืม
ครับ
เริ่มน้ำแล้วก็เลยเป็นน้ำมันเค็มบัดนี้เขาก็เลยเอามาตักต้มลองเบิ่ง
เอาจบเบิ่งกล้องกล้องบ่เห็นเจ้าด้วยนะ
บ่
เออเจ้าเออเห็นหน้าเจ้าของนะเอาจักนาทีเหรอครับ
อ๋อ อืม โอ้แปดนาทีแล้ว
ฮะ
แปดนาที
แปดนาทีแล้วบ่
แม่นถ้าเว้ากันอยู่นี่เว้าม่วนๆอยู่นี่กัน <laughs> เฮ้ยเอา
เอา
แต่นะเขาจะไปคิดเงินได้ไปจ่ายเงินเขาพาไปลงให้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เอาสั่นเข้ากลับไปขายของต่อไป
โอเคครับ
เอาขอลาพี่ลาน้องเด้อ
เป็นยังไงก็ฝากช่องไว้เด้อ
ครับผม
ครับผมครับช่องเสี่ยบอยหมูสดแล้วก็ช่องพี่มานาสตอรี่เนาะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม